ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะคนจะนะการแนะนำแนวทางนะทุกคนการอัพค่าพลังนักเตะแจกฟรีนะครับก็คือ Showtime ของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่า 3 ตัวที่มีการแจกฟรีนะครับอัพค่าพลังยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดนะครับรวมไปถึง เป็นแนวทางนะครับในการเลือกนักเตะนะครับว่าเลือกคนไหนดีนะครับสำหรับ 3 นักเตะนี้นะครับก็ก่อนรับชมคลิปกันก็วันนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึง 3 นักเตะแจกฟรีของอาร์เซนอลนะครับเป็น Showtime คนว่าจะเป็น Jorginho นะครับ Kai Havertz และก็ B.White นะครับ เริ่มที่คนแรกเป็นทางฝั่งของ Jorginho กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลเพจจาก Best Legend AA ด้วยนะครับ ก็มาทำการอัพเลเวลกันก่อนครับทุกคนเข้ามาที่ My Team ของเรานะครับก็เลือกไปที่นักเตะล่าสุดครับทุกคน ก็คือนักเตะที่เราเพิ่งได้มาล่าสุดนั่นเองนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับคนเป็น Jorginho นะครับ สำหรับคนแรกคือ Jorginho ทุกคนก็ทำการอัพเลเวลให้ตันกันก่อนนะครับทุกคนก็คือเลเวล training นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนอัพไปให้ตันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Jorginho ก็มีเลเวลอยู่ที่ 34 เลเวลเลยนะครับสำหรับ Jorginho เวอร์ชันนี้นะครับนี่ครับทุกคน ก็อัพไปให้สุดเลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ และเมื่ออัพเลเวลเสร็จแล้วนะทุกคนก็เรามาดูแนวทางการอัพค่าพลังหรือว่ารายละเอียดการอัพค่าพลังกันบ้างนะครับเข้ามาที่ Player Possession ครับทุกคน สำหรับ Jorginho ทุกคนก็สามารถ อัพไปนะครับทุกคนสำหรับ Jorginho คือเวอร์ชันนี้นะครับบางตำแหน่งของกองกลางนะครับ เราก็เน้นตามตำแหน่งไปเลยทุกคนนี่นะครับทุกคนสามารถอัพตามที่ ผมแนะนำไปตามนี้ได้เลยทุกคนก็จะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดนะครับสำหรับ Jorginho นะครับ เนี่ยทุกคน 4 4 4 8 5 นะครับทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายอัพไป อันสุดท้ายทุกคนอยู่ที่ 14 นะครับผมแล้วก็ไปเพิ่มอันบนสุดอีก 6 นะครับก็คือกลายเป็น 6 4 4 8 5 14 นะครับ จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 ไม่รวม boost ครับทุกคน และเรามาดูเมื่อ boost นี่ครับก็ จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกคนอันนี้เป็น 97 นะครับ และเมื่ออยู่ในทีมก็คืออยู่ที่ 101 เลยนะครับสำหรับ Jorginho ครับทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับ นี่ครับทุกคนรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆนะครับก็คือเล่นได้ 2ตำแหน่งนะครับเป็นกองกลาง CMF ทุกคนเลยก็กองกลางตัวรับ DMF นะครับ สำหรับรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับก็ใครแลกตัวนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Showtime ของ Jorginho นะครับทุกคนนี่นะครับ เล่นได้ 2ตำแหน่งนะครับว่าจะเป็นกองกลาง CMF หรือกองกลางตัวรับก็ได้หมดนะครับ มาดูต่อคนต่อไปคนเป็นทางฝั่งของ B.White กันบ้างนะครับ เนี่ยคนกดรับของฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะแจกฟรีไอเสือขาวทุกคน B.White นะครับแบ็คขวาของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะคนมีคนใช้เยอะมากๆนะครับเพราะว่ามีคนเลือกกันเยอะมากๆนะครับสำหรับ B.White นะครับทุกคนก็เรามาดูรายละเอียดกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะได้ค่าพลังเวตันเท่าไหร่ทุกคนรายละเอียดค่าพลังอยู่ยังไงกันบ้างนะครับก็เรามารับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็มาที่นักเตะล่าสุดกันเหมือนเดิมนะทุกคนก็ทำตามเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้สำหรับ B.White นะทุกคนก็เลือกไปที่ B.White นะครับแล้วก็เข้ามาที่การอัพเลเวลให้ตันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนมาที่ level training นะครับ ก็อัพไปทุกคนอัพไปให้ตันกันก่อนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ B.White นี่ครับ ก็บอกเลยว่าอย่างที่บอกไปนี่ครับมีคนเลือกเยอะมากๆทุกคนสำหรับ B.White นะครับเลเวลอยู่ที่ 26 เลเวลนะครับทุกคนหลังจากนั้นทุกคนเมื่อเราอัพเลเวลตันเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมทุกคนมาที่การอัพรายละเอียดค่าพลังกันบ้างนะครับทุกคนมาที่ Player Possession นะครับ ก็สำหรับ B.White นะทุกคนเป็นตำแหน่งของกองหลังนะทุกคนหรือว่าแบ็คขวานะครับและที่สำคัญนะครับเวอร์ชันนี้ทุกคนสามารถยืนเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายได้ด้วยคนหรือว่ายืนเป็นกองหลังตัวสุดท้ายตำแหน่งของ CB เซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะครับสำหรับ B.White เวอร์ชันนี้นะครับสำหรับรายละเอียดในการอัพค่าพลังก็ทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับก็จะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดนะครับทุกคนและโหดที่สุดนะครับสำหรับ B.White นะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับค่าพลังไว้ตันเมื่อลงสู่ทีมก็อยู่ที่ประมาณ 101 เท่ากันทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เนี่ยคนอันนี้คือรายละเอียดค่าพลังของ B.White นะครับ101นะทุกคนนี่เลยนะครับ สำหรับ B.White ก็อยู่ที่ 101 เช่นกันนะครับทุกคนเท่ากันทั้ง 3 ตัวเลยนะครับว่าจะเป็น Jorginho B.White และ K.Havertz นะครับเนี่ยทุกคนสามารถยืนเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะครับสำหรับ B.White เวอร์ชันนี้นะครับ ก็มีใครแลก B.White กันบ้างมีใครแลก Jorginho กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดค่าพลังกันบ้างทุกคนนี่นะครับสามารถเพิ่มตำแหน่งเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาได้ด้วยนี่ครับ สำหรับรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับทุกคน บอกเลยว่าใครที่ขาดแบ็คขวานะครับวันนี้ก็แนะนำได้เลยนะครับทุกคน stamina 99 นะครับ และทางฝั่งของ K.Havertz นะครับทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 101 เช่นกันนะครับสำหรับ K.Havertz ครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 3 นักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีการแจกฟรีทุกคนเลยก็รายละเอียดค่าพลังนะครับอยู่ที่ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ที่แบบสีฟ้าเด่นๆสุดๆเลยก็คือ Jorginho นะครับตำแหน่งของกองกลางนะครับ ต่อมาเป็น B.White ก็ตำแหน่งของแบ็คขวาหรือเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย K.Havertz ตำแหน่งของแนวรุกคนหรือว่ากองหน้านั่นเองนะครับ เอาทุกคนแลกใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็แลกแล้วนะครับไปลองเล่นรู้สึกยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?